เฮ้ย <laughs> เปิดมาก็ถอนหายใจเลย คือช่วงเบรกทีมชาติแบบนี้ทีไรนะ แม้ว่ามันจะมีบอลเตะให้เราดูอยู่ก็ตาม แต่ชีวิตเนี่ยแม่งเหมือนขาดอะไรไปอย่างนะ มันจะเกิดอาการแบบห่อเหี่ยวซึมเศร้าเหงาแห้งนะ มันเหมือนกินข้าวหมูทอดกระเทียมพริกไทย แล้วไม่ได้ใส่ไข่ดาว แล้วไม่ได้ใส่แตงกวา เหมือนสั่งส้มตำปูปลาร้า แล้วแม่ค้าแม่งลืมใส่พริกอ่ะมันก็จะขาดอะไรไปอย่างหนึ่งทำให้อ่าสีสันทำให้รสชาติเนี่ยมันขาดหายไป ว่าแล้วนะครับช่วงนี้ยอดจะตกไปนิดนึง ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ กด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้มีปุ่มอะไรกดกดเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเวลามีคลิปประจำวันท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ เขาก็จะแจ้งเตือนทุกครั้งเวลาที่ผมอัปโหลดคลิปลงไปในโลกโซเชียลไม่มีบอลนะครับเป็นทีมชาตินะจริงๆจะพูดคำว่าไม่มีบอลก็ไม่ได้คือไม่มีบอลสโมสรเป็นบอลของทีมชาติก็อาจจะพอพอแก้ขัดได้บ้างนะพอขัดดอกได้บ้างแต่มันก็ไม่ถึงใจพระเดชพระคุณนะเหมือนฟุตบอลลีกเฉพาะอย่างยิ่งศึกฟาดแข้งพรีเมียร์ลีกเปิดฤดูกาลนี้มาเจ็ดนัดนะครับเราสัมผัสได้ถึงความเจ้มจนนะนะถึงความเจ้มจนความสนุกสนานตื่นเต้นนะครับเจ็ดเกมที่ผ่านมาอาร์เซนอลครับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงได้สำเร็จพูดถึงไอ้ปืนใหญ่ก่อนตอนที่พวกเขาพลาดท่าพ่ายแพ้ลิเวอร์พูลนะฮะก็ถูกพวกพี่พรี่เนี่ยทิ้งห่างไปผ่านไปห้านัดผ่านไปหกนัดเนี่ยยังตามหลังแชมป์เก่าอย่างหงแดงอยู่แต่บ่อนพนันแบบถูกกฎหมายที่อังกฤษนะครับรวมถึงสำนักสถิติเนี่ยนะสถิติลูกหนังเขาก็ยังยกให้อาร์เซนอลเนี่ยเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและฤดูกาลนี้ถามว่าทำไมนะบางทีเหตุผลเนี่ยโอ้โหนะก็เราดูอันดับแรกเลยนะครับสามฤดูกาลที่ผ่านมาอาร์เซนอลได้รองแชมป์ทั้งสามฤดูกาลนะไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลที่แล้ว สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า สองฤดูกาลก่อน สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็สามฤดูกาลก่อนนะครับ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม อาร์เซนอลเนี่ยได้รองแชมป์สามสมัยติดต่อกันเป็นครั้งที่สองในประวัติศาสตร์ของตัวเองเลยนะเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นนะครับกับอาร์เซนอลในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตามมาด้วย หนึ่งเก้าเก้าเก้า สองพัน แล้วก็ สองพัน สองพันหนึ่ง ตอนนั้นไอ้ปืนใหญ่จากการทำงานของอาร์แซนเวนเกอร์ได้รองแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยสามฤดูกาลติดต่อกันสามฤดูกาลติดต่อกันล่าสุดเนี่ยอาร์เซนอลสะสมได้ สอง ร้อยหกสิบสี่ แต้มถือว่ามากที่สุดนะครับมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกในช่วงสามฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ไม่ได้แชมป์เลยไม่ได้แชมป์อะไรเลยด้วยสองร้อยหกสิบสี่คะแนนที่อาร์เซนอลอุตส่าห์เก็บสะสมมาตลอดสามฤดูกาลนะครับไม่ได้ช่วยให้เขาได้แชมป์เลยในขณะที่แมนซิตี้สะสมได้ไม่ถึงสองร้อยหกสิบสี่คะแนนคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปสองครั้งเช่นเดียวกับพวกพี่พรีนะครับหงแดงผู้หังการนะสะสมสามฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยสะสมไม่ถึงสองร้อยหกสิบสี่คะแนนแต่คว้าแชมป์ได้หนึ่งครั้งมันเหมือนไม่มีประโยชน์เลยไอ้สองร้อยหกสิบสี่คะแนนของอาร์เซนอลในสามฤดูกาลที่ผ่านมาแต่นะฮะมันมีแต่นะครับแม้ว่ามันจะเป็นสามฤดูกาลที่ถูกล้อเลียนถูกถากถางอ่ะพูดง่ายๆเวลาผมพูดถึงอาร์เซนอลไม่ว่าจะ ลงในเพจบอบูหรือใน YouTube ช่องนี้นะครับก็มักจะมีคนเข้ามาคอมเมนต์นะถากถางแดกดันนะครับด้อยค่าอะไรเป็นยามเฝ้าถ้วยบ้างนะได้แต่เฝ้ามองว่าสนามไม่ดีได้แต่ที่สอง คือไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรนะจะกล่าวถึงอาร์เซนอลหรือจะเขียนถึงอาร์เซนอลจะต้องมีอ่าจะต้องมีแบบโอ้โหมันอยู่ไม่สุขมันทนไม่ได้มันเห็นอาร์เซนอลเนี่ยมันแบบมันจะเกิดอาการแบบร้อนรนทุรนทุรายมันต้องขอหน่อยมันต้องขอสักนิดอะไรแบบเนี้ยสามฤดูกาลที่ผ่านมาครับผมมองว่าถ้ามันเป็นบทเรียนก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่ช่วยให้อาร์เซนอลเนี่ยจบปริญญาเอกแล้วล่ะฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เนี่ยจบปริญญาตรีตอนนั้นได้ลุ้นแชมป์แล้วก็มาแหกโค้งนะฮะในช่วงโค้งสุดท้ายฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ก็ดีกว่าเดิมยืนระยะได้นานกว่าเดิมสุดท้ายนะฮะมายางแตกตอนเข้าทางตรงพ้นโค้งหน้าวัดเบนอันนั้นเป็นปริญญาโทฤดูกาลที่ผ่านมาพยายามที่เน้นผลการแข่งขันมากขึ้นกลับกลายเป็นว่าโอ้โหแม่งเสมอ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 แพ้ยากจริงแต่หลุดเสมอทำเสียแต้มมากไปหน่อยก็ถือว่าเป็นบทเรียนอีกครั้งหนึ่งที่ช่วยให้อาร์เซนอลเนี่ยจบปริญญาเอกทั้งตัวผู้เล่นนะครับทั้งตัวผู้จัดการทีมอย่างมิเกลอาร์เตต้าตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้โหนะบทเรียนสอนใจมันแปลเปลี่ยนนะครับมาเป็นประสบการณ์ในการลุ้นแชมป์ตอนนี้ทั้งอาร์เซนอลทั้งตัวกุนซือเนี่ยน่าจะรู้แล้วล่ะว่าถ้าจะประสบความสำเร็จถ้าจะพุ่งเข้าชนแล้ววิ่งเข้าใส่แชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยมันจะต้องทำยังไงสิ่งที่สังเกตเห็นเลยคือเขาเพิ่มขนาดของทีมให้แม่งใหญ่และยาวมากขึ้นบทเรียนที่สอนอาร์เซนอลนะครับคือเวลามีผู้เล่นตัวหลักบาดเจ็บตัวสำรองไม่สามารถทดแทนได้อย่างแนบเนียนเพราะฉะนั้นมันจะเกิดความเหลื่อมล้ำไปดูนะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วช่วงที่อาร์เซนอลตกไปเนี่ยโอ้โหบุกโยซาก้าไม่อยู่บ้างมาร์ตินโอเดการ์ดไม่อยู่บ้างปราการหลังหายไปบ้างนะครับเพราะฉะนั้นพอมาฤดูกาลนี้เขาป้องกันนะครับป้องกันสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นเมื่อฤดูกาลที่แล้วด้วยการเพิ่มขนาด ปั๊มปึ๊บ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 แม่งบวมพูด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 ไอ้สัตว์ พูดเป็นหำเลยเฮียนะครับเห็นไหมตอนนี้ขนาดของอาร์เซนอลแม่งใหญ่และยาวมีผู้เล่นในแต่ละแดนแต่ละตำแหน่งเนี่ยตำแหน่งละสองคนที่ทัดเทียมกันนะคุณภาพของตัวหลักกับคุณภาพตัวสำรองเนี่ยบอกตรงเลยว่ามันพูดไม่ได้ว่าใครเป็นตัวจริงใครเป็นตัวสำรองแม่งพอๆกันนะทั้งกองหลังคิดดูดิกองหลังแม่งแปดตัวแบ็คขวาสองแบ็คซ้ายสองเซนเตอร์แบ็คสี่ตัวเออแบ็คขวาแม่งมีทั้งทิมเบอร์ทั้งเบนไวท์อ่ะอ่าแบ็คซ้ายแม่งมีทั้งคาราฟิโอลี่แม่งมีทั้งไมลุยส์เกลลี่เซนเตอร์แบ็คแม่งซื้อมาใหม่อีกสองตัวเล่นได้ไม่ได้มีจุดอ่อนอะไรเลยกลางแม่งแน่นเหี้ยๆเฉพาะอย่างยิ่งดีคลานไลซ์นะครับตอนนี้พัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆเป็นนักเตะที่เก่งมากขึ้นเรื่อยๆมีความครบเครื่องทั้งรับทั้งรุกทั้งบูทั้งบุญกองหน้าตัวเป้าได้วิกตอร์เยเคเลสมาแล้วแม้ว่าฟอร์มมันจะยังดูฝืดๆแต่อย่างน้อยๆเนี่ยมันก็ยังมีกองหน้าตัวเป้าเห็นไหมฮะตอนนี้ขนาดของอาร์เซนอลแม่งใหญ่และยาวเกมรับเหนียวแน่นแข็งแกร่งอยู่แล้วนะเสียประตูยากฤดูกาลนี้ผ่านไปเจ็ดนัดเพิ่งโดนไปแค่สามประตูเท่านั้นเองในขณะที่เกมรุกนะครับก็มีความดุดันกระซวกไส้แตกประสิทธิภาพสูงเจ็ดนัดยิงไปแล้วสิบสี่ประตูค่าเฉลี่ยคือนัดละสองประตูในขณะที่เสียประตูเนี่ยนัดละ ศูนย์จุดห้า ประตูไม่ถึงด้วยซ้ำในการเล่นเกมรุกนะครับอาร์เซนอลยิงได้สิบสี่ประตูจากเจ็ดนัดเนี่ยมาจากผู้เล่นที่แตกต่างกันทั้งหมดเก้าคนไอ้สัตว์หมายความว่าไงหมายความว่า ผู้เล่นอาร์เซนอลเนี่ยในการทำประตูไม่ยึดติดอยู่กับคนใดคนหนึ่งสามารถยิงได้แบบกระจายกระจายกันไปยิงได้แม่งทุกตำแหน่งปีกซ้ายยิงได้ปีกขวายิงได้หน้าเป้ายิงได้หน้าต่ำยิงได้มิดฟิลด์ตัวกลางยิงได้ปราการหลังเซนเตอร์แบ็กยิงได้แบ็กยิงได้ตัวสำรองยิงได้เก้าคนนะฮะที่แตกต่างกันที่ทำประตูให้อาร์เซนอลในช่วงต้นฤดูกาลนี้โอเคเส้นทางแม่งยังเหลืออีกยาวไกลนะมันยังต้องเจออะไรอีกเยอะนะมันต้องเจอกันอีกเยอะแต่อีกจุดหนึ่งที่สำคัญในการลุ้นแชมป์สิ่งที่ผมเห็นในช่วงต้นฤดูกาลนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังน่ากลัวอยู่คุณภาพยังสูงอยู่ยังมีมาตรฐานอยู่แต่ไม่เหมือนเดิมบทจะแพ้แพ้ง่ายๆเวลาชนะคู่แข่งเนี่ยมันก็ดูผะอืดผะอมดูแบบมันไม่มันไม่คล่องคลอเหมือนแต่ก่อนเวลายิงคู่ต่อสู้เนี่ยมาโอ้โหเมื่อก่อนนี่แบบเหมือนเหมือนมึงเอาเครื่องตัดหญ้ายัดเข้าไปทางรูทวารหนักอะไอสัตว์นะทรงไส้นี่แตกกระจายทะลุออกมาทางรูปากแต่มาฤดูกาลนี้แมนซิตี้ดูแบบเกร็งๆดูแบบเหมือนกำลังสร้างทีมใหม่หลังจากที่ปลดระวางผู้เล่นอายุมากออกไปหลายๆคนเมื่อฤดูกาลที่แล้วกำลังผสมผสานสร้างทีมใหม่หา ปรับ สมดุลกันอยู่ยังยังดูไม่ไม่ใช่แมนซิตี้ที่เกรี้ยวกราดอะไรมาก ขณะเดียวกันแชมป์เก่าอย่างพวกพี่ๆนะครับอาร์เนอร์สล็อตพยายามเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น เปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนสไตล์การเล่น เจ็ดนัดที่ผ่านมาสะสมแต้มได้น้อยกว่าอาร์เซนอลแค่แต้มเดียวก็จริงแต่มันดูตะกุกตะกักมาตรฐานยังสูงอยู่นะครับ แต่มันชักเหมือนเหมือนเครื่องมันชักแบบลวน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 เอาง่ายๆทั้งแมนซิตี้ทั้งลิเวอร์พูลเนี่ยไม่เหมือนเดิมทั้งคู่เพราะฉะนั้นมันไม่มีโอกาสไหนที่ดีเท่าฤดูกาลนี้สำหรับอาร์เซนอลแล้วนะครับตัวเองพร้อมสมบูรณ์เพียบด้วยประสบการณ์มีความมีความเจนจบบนถนนลูกหนังสายลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยแหละในขณะเดียวกันกับคู่ขับเคี่ยวคู่ห้ำหั่นของตัวเองเนี่ยทั้งแมนซิตี้ทั้งลิเวอร์พูลดูจะตกลงไป <laughs> และนั่นหมายความว่าอะไร <laughs> และนั่นหมายความว่า <laughs> ช้าก่อนหมายความว่าอะไรนะฮะอย่าเพิ่งใจร้อนช้าก่อนนะครับทุกท่าน <laughs> อ่ะนะคือเมื่อคืนนะเมื่อคืนเมื่อคืนนอนหลับไปแล้วก็ฝันบอกตรงนี้เลยนะฮะว่ามันเป็นฝันร้ายคือผมเนี่ยคิดแล้วนะฮะว่าอาร์เซนอลเนี่ยคือคือคิดแล้วเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมาพูดเรื่องอาร์เซนอลน่าจะได้แชมป์หรือหรือฟันธงเลยก็ได้ผมคิดว่าฤดูกาลนี้มันถึงเวลาแล้วที่อาร์เซนอลจะผงาดไอ้ปืนโตทะลักเดือดจะสถาปนาสถาปนาตัวเองเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก หลังจากที่ห่างเหินกับตำแหน่งแชมป์เนี่ยมันนานตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสาม สองพันสี่ ลองนึกดูดิ ยี่สิบเอ็ด ปีนะยี่สิบเอ็ด ปีที่ห่างเหินจากแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษมันถึงเวลาแล้วนะครับที่อาร์เซนอลเนี่ยจะกลับมาเถลิงบัลลังก์แชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษอีกครั้งแต่เมื่อคืนดันฝันร้ายไอ้เหี้ยขอความกรุณาเดอะกูเนอร์สทุกหมู่เหล่าอย่าว่าผมนะครับผมดันฝันว่าอาร์เซนอลแม่งได้ที่สองอีกแล้วอ่ะจริงโปรดฟังอีกครั้งนะครับผมดันฝันว่าอาร์เซนอลที่แม่งได้รองแชมป์มาสามฤดูกาลติดต่อกันพอจบฤดูกาลนี้ผมดันฝันว่าอาร์เซนอลจะได้รองแชมป์อีกครั้งเป็นรองแชมป์สี่ฤดูกาลติดต่อกันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนโอ้โหตื่นมาตื่นมานะแบบตกใจตื่นตกใจวุบขึ้นมาตื่นมาลุกขึ้นมาจากเตียงรุบหอบแฮกๆเลยฝันร้ายไงเหมือนเจอผีเหมือนวิ่งหนีผีไอ้เหี้ยตื่นมา และสิ่งที่ไม่อยากจะบอกต่อมานะครับคือผมเห็นในฝันเนี่ยอาร์เซนอลได้รองแชมป์ส่วน <laughs> ส่วนทีมที่พุ่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งหรือทีมที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ <laughs> ขออนุญาตไม่บอกแล้วกันไปตีความกันเอาเอง <laughs> เหี้ยแม่งไอ้สัตว์อะไรนักหนาเนี่ย <laughs>